สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องสวนลุงชวนชีวิตคิดไปเรื่อยครับผม แกงข้อหนึ่งตันนะครับเมื่อนี้ค่ารถสองพัน เอาไปส่งเพิ่งเอาขึ้นรถแล้วนะครับจะพาพี่น้องไปเที่ยวแกงข้อกันเมื่อเนี่ย ไปไปครับผมแกงข้อซิตี้ครับยักษ์เขียวสวนลุงชวน
มาแล้วครับพี่น้องเจ้าของเพิ่นแล่นรถพ่วงมาหับเอานะครับเบิ่งอ้อยบ้านเพิ่นพี่น้อง บ่ผิดกับอ้อยบ้านเฮานะครับก็ทางใดก็สิคือกันเบิดนะครับปริมาณเพิ่มปลูกที่ตึ๊บพี่น้อง
เดี๋ยวเห็นเขา
ครับสุดท้ายท้ายสุดลุงชวนกับพามาฮอดที่หมายอีกหนึ่งเจ้าแล้วนะครับ
แก่ไปขายคือสะออน
รบกวนนะครับว่าซื้อไว้จังใดหมองนี้อยู่จังใดครับพี่น้องเขาแถวนี้จะได้รู้จักครับ
ซื้อไอ้วัน
ไผวัน
ครับซื้อแท้ซื้อประมวล
เออแล้ววันนี้เอาอ้อยยักษ์เขียวมาปลูกให้น้านี่แม่นบ่นี่
หัวอยู่เยี่ยมแปลงไงอยู่หลังคน
อ๋อที่เราน้ำสมบูรณ์มากเลยครับ
ขามันเหลียก็อยู่มา
อืมน้ำสมบูรณ์มาก
หงอไปนี่ละ พอจักน้อยก็เริ่มตัดแล้วโรงงานที่เปิดได้เรื่องนี้ละ
ขนาดว่าถึงพันก็หลายบาทค่ารถพร้อมก็สู้ อยากร้องแท้แมันบ่เห็นแล้วมักเลยแมันบ่
โอ้ยมักผมจองหาสามปีแล้วแต่ผมผมไปจองช่วงมกราคนมันเพิ่นเบิด
อ๋อเบิดเนาะ
ตอนนี้เพิ่นเขามาแต่แล้ววันเดียวเนี่ยมันจะแก้เขาขึ้นมาเศร้า
แล้ววันนี้เห็นลุงชวนก็เลยลองโทรสั่งเบิ้ง
ครับลองโทรสั่งเบิ่ง
คุยกันตกลงกันได้กับมาเลย คนบ้านเดียวกันเนาะลุงชวนกับคนชัยภูมิเนาะ
ว่าอยู่ไกลล่ะ
อืม
ตะกี้ว่าไปสั่งน้ำออนไลน์เป็นส่งทางอันใส่กระลัง
เป็นข้อเป็นข้อมาดิ
เป็นขวามาโอ้มัน
บ่ค่อยเกิดหรอกครับ
สจะขยายพันธุ์เลยเนาะ
ครับมันตายมันมันกับส่วนหนึ่งมันก็ห้าสิบสี่สิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ดีซื้อไว้ดีแล้ว
ย่านย่านตามันตาย บ่คือเอามาแบบเป็นลำนี่คือ ก็เลยโสสั่ง
เออลองลองไปดึงเบิ้งลำนี่ไหมเด้อหน่อยค่อยเอามาให้เจ้าเบิ้งเนี่ยเฮ็ดให้ได้จังซี่เด้อที่เขาได้ให้ละสามสิบกว่าตันกับรุ่นนี้แหละครับ
โอ้หลุม
ครับนี่อ้อยแปดเดือนนะครับอ้อยอ้อยปลูกหลังสงกรานต์
มันพอดีเนาะ
เนี่ย นี่แปดเดือนหลังสงกรานต์นั่นเลยเนี่ยอ้อยอ้อยเอายอดปลูกที่ผมเฮ็ดคลิปนั่นแหละ
ครับ
ที่ยอดยอดปลูก แล้วมูนี่ก็คือถ้าถ้าเอาแบบนี้ไม่เฮ็ดพันธุ์คนซื้อคนซื้อหมอเจ๊งเลยเหรอครับเพราะว่าปลูกได้หน่อยมาก
ได้หน่อย
มันหนัก <laughs> พันควรที่จะเอาล้ำหน่อยกว่านี้ครับ
ผมผมไว้ใส่เครื่องเครื่องปลูกแบบ
คนงานบ่ให้เฮ็ดให้ครับที่ลุงชวนเคยสัมผัสกับพี่น้อง
สวดร่องเดียว
เออเพิ่นเอาเครื่องปลูกนะคนงานสาบเลยบอกว่าอย่าเอามาอีกเด้ออ้อยพันธุ์เนี่ยท่านปวดข้อมือเบิดเพิ่นยกเบิดมือ
อันนี้ผมกับปลูกห้างเลยแต่มันแตกนอกออก
เออ
ผมเสียบ เสียบลำเดียวเลยเสียบสองเดียว
คนปัจจุบันเนี่ยคือคือคือคนเขาเขาอาจจะไปผิดทางก็คือการโลภพันธุ์นะครับใส่พันธุ์หลายแล้ว
เพราะว่าผมปลูกผมฝังน้ำพร้อมฝังปุ๋ยพร้อม
โอ้ยคักปวดครับ
เพราะว่ามันเป็นถังน้ำแบบเฮ็ดแบบ
อ๋อเหยียบถังน้ำพร้อมเลยอืมเออโอเคครับ
ธุรกิจเลย
เอานี่แหละพี่พี่น้องที่สนใจยักษ์เขียวแท้ๆนะครับเดี๋ยวที่ได้ลงไว้นะครับ อยู่บ้านนั้นก็นี่บ้าน
ตำบลหนองสังบ้านหนองสังผมอยู่กับบ้านบ้านหนองสังเลยเขตบ้านตำบล
บ้านหนองสังเลยอยู่ตำบลหนองสัง
ก็ขึ้นไป
อำเภอแก้งข้อ
อำเภอแก่งคอจังหวัดชัยภูมิ
ชัยภูมิ นะครับคนละฟากกับลุงชวนแหละครับอีกบ่ท่านฟากคนใดเราชัยภูมิแต่ว่าอีกไปนึงบ้านแท่นอำเภอสุดท้ายเนาะ
เบิ่งหลายปีแล้วล่ะสั่งแต่น้ำเจ้าอื่น
เออ
บ่ได้สร้างโยเขียด
อันนี้ของแท้ครับของแท้ลุงชวนเอามาจากเมืองกาญตั้งแต่ปีหกหนึ่งครับของแท้ท่านใดสนใจก็ลองทักมาเบิ่งนะครับน้องครับ บ่แม่นเลี้ยงลุงชวนโม่ลุงชวนคุยแล้วก็ทั้งนี้บ่แม่นว่าคนบ่ใจนะครับ นี่คือหลักฐาน อ้อยหนึ่งตันนะครับอ้อยยักษ์เขียวหนึ่งตัน
ใจเงี้ยเขียวเยอะ
เจ้าจ่ายมาเท่าใดนี่
พันห้าร้อยเอ้ยสี่พัน
เจ็ด พันเจ็ด เจ็ด
สี่พันเจ็ดร้อย
เพราะว่าค่าค่าค่าอ้อย ค่าอ้อยคือสองพันเจ็ดค่ารถสองพันนะครับ คิดเบื้องตันหนึ่งคนจ่ายเงินสี่พันเจ็ดพี่น้องท่านใดกำลังลังเลอยู่นะครับ ที่ใจทำเพิ่นบ่กะพิจารณาเบิ่งนี่เอาแล้วครับตังค์ <laughs> ขอบคุณหลายๆครับผมอ่าขอบคุณครับ ขอตัวกลับบ้าน เอาอ้อยนี่กลับน้ำโอเวอร์เมนเอาให้เลยครับ
พี่น้อง เอฟ ซี อ้อยยักษ์เขียวที่เคารพครับลุงชวนเว้าอยู่เสมอเลยนะครับว่าอ้อยยักษ์เขียวเป็นอ้อยที่เฮ็ดยากเอาใจยากนะครับปลูกยากต้องการน้ำทำน้อยได้มากตอบโจทย์ได้แต่ว่าก็ยังมี เอฟ ซี ที่เฮ็ดหลายนะครับอยากได้พันธุ์ไปทดลองปลูกโดยการลงทุนค่อนข้างหลาย ยี่สิบสามสิบ ไร่ก็ยังมีมาตลอดต้องขอบคุณหลายๆนะครับในการที่กล้าจะเปลี่ยนคลิปนี้อยู่ดีมีแฮงสวัสดีครับ